ขออนุญาตท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพผมยุคลชนะวัฒน์ปัญญาสมาชิกวุฒิสภา จันทบุรี เลข113ครับ ท่านประธานครับ ตามที่รายงานการปฏิบัติงานของกสทช.ปี 2566นะครับความจริงวันนี้ผมไม่อยากจะขึ้นอภิปรายแล้วครับแต่ ทนไม่ได้จริงๆครับ ผมเห็น ท่านสมาชิกท่านหนึ่งได้อภิปราย ขอเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านหมอเปรมศักดิ์นะครับผมขอขยายความต่อเลยนะครับ มีประเด็นเรื่อง อำนาจหน้าที่ วุฒิสภาในฐานะเป็น องค์กร ผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ฝ่ายนิติบัญญัติ ของประเทศ ย่อมมีหน้าที่ มีอำนาจ ในการควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน ขององค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ของฝ่ายบริหาร เมื่อวิเคราะห์ถึงหน้าที่ อำนาจ ของคณะกรรมการกสทช.แล้ว ถือว่าท่านเป็นองค์กรของรัฐ ไม่ใช่ของบริษัท และไม่ใช่ของส่วนตัว นะครับ คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาสามารถตรวจสอบ เพราะเป็นอำนาจเมื่อท่านเข้ามาดำรงตำแหน่ง ที่ไม่ถูกต้อง วุฒิสภา สามารถยับยั้ง ประวัติของท่านได้ ผมได้เห็นหนังสือหลายฉบับ นะครับ ที่ท่านโต้ตอบมาที่วุฒิสภา โต้ตอบไปยัง สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ทำให้ผมไม่สบายใจเลย วันนี้ต้องบอกกับท่านว่า หน้าที่ของวุฒิสภาเป็นหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติที่ตรวจสอบคณะกรรมการได้ทุกคน เกี่ยวกับหลักการบริหารจัดการ เลยวันนี้ต้องบอกกับท่านว่า พวกเราทุกคน ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติสามารถตรวจสอบท่านได้ทุกคน นะครับ เลยอยากจะเรียนกับท่านประธานให้ได้รับทราบว่า กสทช.นี้ ไม่ใช่บริษัท และไม่ใช่องค์กรส่วนตัวของท่านเราสามารถตรวจสอบได้ครับท่านประธาน ขอบพระคุณครับ